สอนระบายสีบลูเบอร์รี่แบบง่ายๆ ใช้บรัชฟุ้งๆในแอปที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ Procreate นะ มาลองวาดกันเลย เริ่มจากวาดวงกลมขึ้นมา1วงค่ะ กดค้างไว้แล้วปรับรูปทรงให้เป็นวงกลมดิกแบบนี้นะ จากนั้นใช้สีม่วงเข้มค่ะ ระบายเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วใช้ยางลบลบเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเหมือนเป็นหลุมลึกบลูเบอร์รี่ลงไปนะ จากนั้นเราจะใช้สีม่วงเข้มอันเดิมเลยค่ะ มาระบายขอบด้านล่าง และใช้สีม่วงอ่อนค่ะ ระบายที่ส่วนด้านบนที่โดนแสงนะคะ ปรับปัดให้เล็กลงนะ แล้วใช้สีขาวค่ะ ระบายลงไปตรงม่วงอ่อนที่เราระบายไว้ตอนแรกนะคะ ปรับบัตรเล็กลงอีกค่ะ ระบายจุดที่สว่างที่สุดค่ะ นี่ ตรงไหนที่รู้สึกว่าแสงมันดูแข็งไปค่ะ ปรับบัตรใหญ่แล้วระบายฟุ้งๆทับลงไปได้เลย จากนั้นไประบายเงาที่หลุมด้านในค่ะ ใช้สีม่วงที่เข้มขึ้นนะคะ ระบายตรงส่วนที่ลึกยิ่งลึกยิ่งเข้มนะคะ ตรงส่วนที่ใกล้ปากหลุมที่สุดก็จะสว่างสุดนะ เติมความเข้มที่ท้ายลูกเลยค่ะ ตรงส่วนที่แสงเข้าไม่ถึง มีนเพิ่มความเข้มตรงขอบลูกด้วยนะคะ เพื่อให้ดูชัดมากขึ้นนะ เติมแสงตรงปากหลุมของบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ ให้เขาดูเด้งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เท่านี้เราก็จะได้บลูเบอร์รี่แบบง่ายๆกันแล้วค่ะ ลองไประบายกันดูนะ ถ้าระบายเสร็จแล้วอย่าลืมมาส่งการบ้านได้ที่หน้าเพจนะ ให้การวาดรูปเป็นเรื่องง่ายเพราะ
moccameenn จะวาดรูปง่ายๆ